สวัสดีค่ะทุกคนพบกับหมอแพรพรายในการดูดวงรายวันประจำวันที่ 24 ตุลาคม 2568 ขอให้ทุกท่านตั้งใจรับฟัง และนำไปปรับใช้กับตัวเองนะคะ สำหรับคนเกิดวันอาทิตย์วันนี้ คุณจะรู้สึกมั่นใจในตัวเองมากขึ้น มีโอกาสได้รับข่าวดีเกี่ยวกับงาน หรือโปรเจกต์สำคัญการเงินมีเกณฑ์ได้รับโชคลาภเล็กๆ หรือได้เงินคืนจากที่เคยให้ยืมความสัมพันธ์คนโสดมีโอกาสพบเจอคนใหม่ที่น่าสนใจ ส่วนคนมีคู่ควรใส่ใจเรื่องการพูดคุยพลังสีที่ควรสวมใส่คือสีเขียว จะช่วยเสริมโชคด้านการเงินพลังงานประจำวันคือเปิดใจรับสิ่งใหม่ อย่ากลัวการเปลี่ยนแปลงค่ะ คนเกิดวันจันทร์วันนี้คุณอาจจะรู้สึกเหนื่อยหน่ายกับงาน หรือสถานการณ์รอบตัวแต่ความอดทน จะนำพาคุณไปสู่ความสำเร็จการเงินระวังรายจ่ายจุกจิกเก็บเงินได้ไม่เต็มเม็ดเต็มหน่วยความสัมพันธ์คนโสดควรอยู่กับตัวเองก่อนส่วนคนมีคู่ควรระวังเรื่องอารมณ์พลังสีที่ควรสวมใส่คือสีขาวช่วยเสริมพลังใจ ให้สงบพลังงานประจำวันคือการพักผ่อนและฟื้นฟูร่างกาย อย่าเร่งรัดตัวเองมากเกินไป สำหรับคนเกิดวันอังคารวันนี้ เป็นวันที่คุณจะได้รับโอกาสด้านงาน หรือธุรกิจมีคนหยิบยื่นข้อเสนอที่น่าสนใจการเงินมีเกณฑ์ได้รับผลตอบแทนจากการลงทุน หรือมีรายได้เสริมความสัมพันธ์คนโสดมีโอกาสพบรักจากการเดินทางส่วนคนมีคู่ควรชวนกันออกไปทำกิจกรรมใหม่ๆ พลังสีที่ควรสวมใส่คือสีแดงเสริมความมั่นใจ และพลังงานบวกพลังงาน ประจำวันคือกล้าตัดสินใจ และเดินหน้าต่ออย่างมั่นคง คนเกิดวันพุธวันนี้คุณจะมีความคิดสร้างสรรค์ และไอเดียใหม่ๆ เหมาะกับการเริ่มต้นโปรเจกต์หรือวางแผนระยะยาวการเงินมีเกณฑ์ต้องเสียเงินกับเรื่องเรียนรู้ หรืออบรมเพิ่มเติมแต่จะได้ผลตอบแทนในอนาคตความสัมพันธ์คนโสดอาจเจอคนถูกใจผ่านกิจกรรมหรือกลุ่มงานส่วนคนมีคู่ควรสนับสนุนกันและกันพลังสีที่ควรสวมใส่คือสีฟ้าช่วยเสริมสมาธิ และความคิดสร้างสรรค์ พลังงานประจำวันคือการเรียนรู้ และพัฒนาตัวเอง สำหรับคนเกิดวันพฤหัสวันนี้ จะมีความโดดเด่นเรื่องการเจรจาต่อรองงานที่ต้องใช้คำพูดจะประสบความสำเร็จการเงินมีเกณฑ์ได้รายรับจากงานเสริมหรือค่าคอมมิชชั่นความสัมพันธ์คนโสดอาจได้เพื่อนใหม่ที่นำไปสู่ความรักส่วนคนมีคู่ควรพูดคุยกันด้วยเหตุผลพลังสีที่ควรสวมใส่คือสีทองเสริมโชคลาภและความมั่งคั่งพลังงานประจำวันคือการสื่อสารอย่างมีสติ คนเกิดวันศุกร์วันนี้คุณจะรู้สึกเบิกบานใจมีแรงบันดาลใจในการทำงานและใช้ชีวิตการเงินมีเกณฑ์ได้รับของขวัญหรือผลประโยชน์จากผู้ใหญ่ความสัมพันธ์คนโสดอาจได้พบรักในที่ทำงานส่วนคนมีคู่ควรเติมความหวานให้กันพลังสีที่ควรสวมใส่คือสีชมพูเสริมเสน่ห์และความรักพลังงานประจำวันคือการมองโลกในแง่ดีและสร้างรอยยิ้ม สำหรับคนเกิดวันเสาร์วันนี้ควรระวังเรื่องความเครียดจากงานหรือครอบครัวการเงินมีเกณฑ์ใช้จ่ายกับเรื่องสุขภาพหรือซ่อมแซมบ้านความสัมพันธ์คนโสดอย่าเพิ่งรีบตัดสินใจส่วนคนมีคู่ควรให้กำลังใจกันพลังสีที่ควรสวมใส่คือสีม่วงช่วยผ่อนคลายจิตใจพลังงานประจำวันคือการปล่อยวางและให้อภัยตัวเอง คติสอนใจจากจักรวาลวันนี้ เมื่อใจสงบโลกก็สงบตามจงเลือกความสุขในทุกช่วงเวลาสวัสดีค่ะ